จัดบ้านสำหรับ work from home ครับ แบบไหนถึงจะเหมาะครับ
คือหัวใจของการ work from home เลยนะครับก็คือการนำข้อดีของการทำงานที่ทำงานและการทำงานที่บ้านเนี่ยมารวมกันก็คือมันมีประสิทธิภาพของการทำงานที่ใกล้เคียงกับที่ทำงานแต่ว่ามีบรรยากาศอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน
อืม
โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางใช่ไหมครับแล้วก็ประสิทธิภาพงานก็ต้องไม่ลดลงเพราะฉะนั้นแล้วบ้านที่เหมาะกับ work from home เนี่ยอย่างแรกคือต้องคำนึงถึงความสะดวกสบายคือสามารถตอบสนองความต้องการการทำงานของแต่ละอาชีพได้ดีแล้วก็มีแสงสว่างพอเหมาะมีพื้นที่ที่พอเหมาะ อากาศถ่ายเทได้ดีพวกนี้ครับแล้วก็อันที่สองเลยเนี่ยสำคัญมากเลยคือต้องมีความเป็นส่วนตัวเพราะว่าการทำงานเนี่ยมันยังคงต้องมีการทำงานอยู่มันคงต้องเป็นการทำงานเนาะมันไม่ใช่การอยู่บ้านมันยังต้องการประสิทธิภาพการทำงานอยู่เพราะฉะนั้นแล้วหากมีสิ่งรอบข้างในบ้านมากวนเนี่ยมันก็จะทำให้ส่งผลต่อประสิทธิภาพทำงานได้เพราะฉะนั้นพื้นที่ work from home ในบ้านเนี่ยควรจะต้องมีความเป็นสัดส่วนแล้วก็ไม่ปะปนกับส่วนอื่นๆในบ้านเนี่ยคือภาพรวมๆคือที่ทุกอาชีพสามารถทำได้นะครับส่วนรายละเอียดที่มันเฉพาะเจาะจงเนี้ยก็คงต้องว่ากันเป็นอาชีพอาชีพไปว่าแต่ละอาชีพมีความต้องการอะไรเป็นพิเศษ